วันนี้อยู่ที่ ข้างหลังของผมเป็นคูโบต้าเก้าสิบ เก้าสิบ ตัวใหม่ไม่รู้ว่า เก้าสิบ เป็นตัวสิบตัวไหนแล้วเดี๋ยวพาจะไปดูนะครับ เอ็ม เก้าแปดศูนย์แปด นะครับปกติมันจะเป็น เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ เนาะตัวนี้น่าจะเป็นตัวใหม่แล้วสำหรับ คูโบต้าตัวใหญ่ใหญ่ขึ้นมาอีกชิดหนึ่ง แต่ยังไม่ถึงไปถึงหนึ่งร้อยแปดนะครับ ของเดิมเคยรีวิวตัวหนึ่งร้อยแปดมาที่นั่งข้างบน คล้ายๆกันแต่มันต่างต่างกันอยู่นะครับจากสายตาเราต่างกันยังไงรถเพิ่งจะออกมาไม่นานนะครับยังใหม่ๆอยู่เลย ครับผมของเสี่ยโจครับไปเดี๋ยวไปชมกันเลยครับครับ เดี๋ยวเราดูลายนี้ก่อนนะครับดูลายนี้ก่อน คือเขาไปสวนนะครับยังไม่มาเจ้าของยังไม่มา เราแอบรีวิวกันเลยนะครับเพราะว่า ของของดี มีเวลาไม่เยอะแล้วก็เวลาที่จะมาเจอกันแบบนี้ในเวลาที่บรรยากาศที่มัน พอดีมีคนเมืองหนาวคือหาหาเวลาจะรีวิวรถนะครับ ขนาดมาเห็นกันอยู่สามรอบก็ยังไม่มีเวลารีวิวรถคันนี้ แต่วันนี้มีโอกาสแล้วครับ วันนี้อย่าลืมเลยครับ อ่า เอ็ม เก้าแปด ศูนย์แปด ตัวนี้มันใหญ่กว่าตัว เก้าห้าสี่ศูนย์ แต่มันยังไม่ถึงตัวหนึ่งร้อยแปด แต่ความบึกบึนที่มองมันเจ็บจะถึงหนึ่งร้อยแปดไปแล้ว นะครับนี่ ว้าว ครับความบึกบึนน่าจะเป็น ก็อีกนิดเดียวมันจะเป็นหนึ่งร้อยแปดอยู่แล้วเขาว่ามันขาดอยู่แค่ ขาดอยู่แค่สิบ สิบไหมทุกคนครับเนาะสิบเนาะเพราะว่ามันร้อยแปด ตัวนี้มันก็ขาดอยู่ไม่กี่แรงนะครับขาดอยู่ไม่กี่แรง อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆครับผมเราขึ้นไปดูข้างบนก่อนนะครับไปเดี๋ยวข้ามตัวท่อไปก่อนครับ ครับก่อนจะขึ้นข้างบนเรามาสะดุดตาตัว อ่าท้ายท้ายที่เขาแต่งมาท้ายเคตัวนี้เขาแต่งมาเขาเรียกท้ายเคนะครับเนาะทุกคนนี่ครับลุง โอ้โห ก็ คือเจ้าของรถในรุ่นรุ่นรุ่นน้าของคนเมืองหนาวเลยแต่ยังคงสเต็ป ชอบแต่งรถโอ้โหครับคลาสสิกดูดูหน้าเต็มๆเลยทุกคนครับ ดูหน้าเต็มๆก่อนว่าจะเท่ขนาดไหนเนาะ อ่า นี่ครับ ว้าว โอ้โห ครับไม่ธรรมดา คงสเต็ปแบบโอ้ชอบรถแต่งเนาะมีเครื่องเสียงด้วยนะครับแถมมิชลินมาอีกสองตัว สองฝั่งเลยอู้ ครับ ดูดูดูจากไอ้สายตาคนเมืองหนาวนะครับ ดูว่าจากตัวเก้าสิบเดิม รูปทรงมันจะโหนกจะนูนขึ้น กว่าตัวเก้าห้าสี่ศูนย์ นะครับ จะโหนกจะนูนกว่าเดิม แต่ไอ้ตัวอุปกรณ์นี้เราเราไม่ฟันธงนะครับเพราะว่ามันดูคล้ายกันไปหมดเลยแต่ตัวเพิ่มจากตัวเก้าสิบมาคือตัวนี้ จะออกรูปทรงเหมือนตัวหนึ่งร้อยแปดไปแล้วนะครับนี่ กันไดขึ้นแล้วก็ตัวข้างบน แล้วเราจะขึ้นไปดูว่า เกียร์เหมือนกันไหม แค่นั้นเองนะครับไปกันเลย นะครับนี่ ตัวเกียร์ เอ๊ เกียร์มันหายไปเพราะร้อยแปดมันจะอยู่นี้นะครับเนาะ เกียร์ตัวนี้เกียร์ผลัก ตัวนี้ไม่มีเกียร์ผลักเหมือนร้อยแปดนะครับนี่ แต่มีตัวเข้าเกียร์ อยู่ตรงนี้ ตัวปรับผานอะไรก็ยัง step เดิมยังไม่ต่างกันมาก นะครับทุกคนครับ นี่โอ้โห ใส่เครื่องเสียงด้วยนะ ใส่เครื่องเสียงด้วย ตัวนี้ก็น่าจะทำขึ้นมาสูงกว่าเดิมนะครับเนาะตัวหลังคาตัวนี้ มันเลยดูดูทรงเหมือนรถมันจะใหญ่กว่าเดิม ทำใหญ่ทำกระทัดรัดขึ้นกว่าเดิมนะครับ เบาะก็น่าจะเป็นเบาะตัวสปริงไหมตัวนี้ เบาะเบาะก็ทำมาใหญ่กว่าเดิม มีที่วางแขน รูปทรงเหมือนตัวตัวไอ้ที่เป็นตัวตู้กระจกนะครับทุกคนครับ เหมือนตัวตู้กระจกเลยนะครับแค่มันไม่มีตัวตู้กระจกเฉยๆนะครับคันเร่งลืม เกียร์ก็เออมันมีเพิ่มตัวไฟมา รูปทรงคล้ายๆร้อยแปด ซินโทยังเหมือนเดิมอยู่นะครับ โอ้ ก็กว้างครับกว้างที่นั่งกว้างมาก ครับกว้างใหญ่มาก กว้างใหญ่มาก โอ้ยเรามีโอกาสได้มารีวิวตัว รถไถ เพิ่มไซส์ขึ้นมาอีกนะครับทุกคนครับ ดูช่วงหลังก่อน นี่ เอ๊ช่วงหลังนี่มัน ช่วงหลังนี่ไม่แน่ใจว่าตัวปั๊มนี่มันจะใหญ่กว่ากันไหม แต่ดูเหมือนจะใหญ่กว่ากันนิดนึงเพราะมันเพิ่มตัว เพิ่มตัวต่อไอ้ ริปเปอร์น้ำมันตัวนี้มาอีกครับนี่ทุกคนครับนี่ เพิ่มต่อน้ำมันตัวนี้มาอีกเนาะ เพราะว่าตัวเก้าสิบไม่มี แต่ตัวนี้เพิ่มมามี มีตัวต่อน้ำมันแล้ว ว้าว ดูตูดก็ดูเหมือนจะใหญ่กว่าตัว เก้าสิบห้านะครับ แล้วก็ตัวชุดหลังนี่ก็น่าจะดูน่าจะแปลงมาอยู่นะครับ ดูน่าจะแปลงมาอยู่กับตัวกระบอกโช้คนะ นะครับน่าจะนะครับเพราะว่ามันดูคล้ายคลึงกัน รถไถนี่ทำไมไม่จอดคู่กันจะดูไม่ออกว่าทำมาเหมือนกัน แต่ดูจากสายตาน่าจะน่าจะใหญ่กว่ากัน นะครับน่าจะเพิ่มขึ้นมา ตัวไหนที่คนเมืองหนาวอยู่ เวทส่วนเวทนี่ก็น่าจะเพิ่มไหม น่าจะเพิ่มอยู่นะครับเพิ่มเวทขึ้นมาอีกแล้ว โอ้ รูปทรงเขาก็ดูสูงกว่านะครับทุกคน นี่ครับ โอ้ ปั๊ม อุ้ย ทุกคนครับปั๊มมันดูใหญ่กว่ากันนะ ปั๊มดูใหญ่ๆขึ้นมาอยู่นะครับ ปั๊ม อ่า ดูแยกไม่ออกเลยครับดูเหมือนปั๊มจะใหญ่ขึ้นมาอยู่ จากสายตาคนเมืองหนาวนะครับ เหมือนปั๊มเขาจะใหญ่ขึ้นมาอีก นะ ช่วงหน้าช่วงอะไรนะยืดกว่ากัน บอกเลยว่าดูไม่ออกจากตัวร้อยแปดเลยครับทุกคนนี่ตอนนี้ รถไถตัวนี้ เป็นตัวเก้าสิบแต่ แต่ดูแยกไม่ออกเหมือนร้อยแปดให้ว่างั้นเลยครับ ความใหญ่ความจุเนาะ อ่า มีโอกาสได้รีวิวนะครับรถไถ ก็จะเป็นเก้าห้าสี่ศูนย์นะที่เคยรีวิวแต่ตัวนี้เก้าแปดศูนย์แปดอู้ใหญ่ใหญ่ครับใหญ่ ใหญ่กว่ากันอยู่ ยางก็เต็ม อ่ะครับผมก็เจอกัน อี พี หน้านะครับสำหรับคนเมืองหนาว พอดีวันนี้ใครมีข้อมูลว่าใหญ่กว่ากันไหมก็ลองเม้นต์มาหน่อยนะครับ เพราะว่าดูจากสายตามันดูไม่ออกแต่ว่า จากความรู้สึกแล้วคนเมืองหนาวว่ามันใหญ่กว่ากันอยู่ ตัวนี้เพิ่มขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ เพิ่มแล้วก็ตัว ตัวรอข้างล่างนี่ก็รู้สึกว่าจะใหญ่กว่ากัน เหมือนเขาจะเพิ่มตัวชุดหลังอีกครับเนาะ อ่ะ ครับผมสวัสดีครับเจอกันที่หน้าครับ